ฉะนั้นคนพวกนี้ อยู่กับพระพุทธเจ้าก็ไม่รู้จักพระพุทธเจ้าหรอก อยู่กับพระอรหันต์ก็ไม่รู้จักพระอรหันต์ อยู่กับธรรมะก็ไม่รู้จักธรรมะหรอก แต่พอปฏิบัติธรรมนี่จะเอาธรรมะอย่างเดียวเลย ธรรมะนะเอาได้แต่เอามาปฏิบัติ ธรรมะ เอามาได้เอาได้ แต่ให้เอามาปฏิบัติ พอปฏิบัติเสร็จแล้วก็ปล่อยวางธรรมะก็ต้องปล่อยวาง พุทธเจ้าไม่ได้ให้ปฏิบัติธรรมะยึดเอาธรรมะแล้วไปไว้เป็น อัตตาตัวตนขึ้นมาธรรมะมันเป็นอนัตตานะ ธรรมะมันเป็นอนัตตานะจะไปยึดมั่นถือมั่นกับมันไม่ได้ เพราะธรรมะมันก็เป็นแค่เครื่องมือ ในการที่จะ นำพาเราไปให้ถึงฝั่งแค่นั้นเองเปรียบเสมือนกับเรือกับไม้พายแค่นั้นเอง เหมือนที่พูดบ่อยๆซ้ำๆ ศีลสมาธิปัญญานี้มันเป็นแค่ พาหนะเป็นแค่เครื่องมือของผู้ปฏิบัติ เราเอาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมาใช้ ให้เกิดประโยชน์ ในการข้ามแม่น้ำมหาสมุทรทะเลหลวงข้ามวัฏฏะสงสาร เมื่อข้ามเสร็จแล้ว ศีลสมาธิปัญญาก็ต้องปล่อยต้องวาง ไว้ ต้องทิ้งไป เพราะว่านิพพานเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะมันไม่เป็นไม่มีอะไรเลยไม่ได้เป็นอะไรเลย มันไม่รู้มันก็ยังคิดว่านิพพานเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ยังหลงกันอยู่นั่นแหละ มันไม่ได้เห็นด้วย ตานะด้วยตานอกนะ มันไม่เคยปฏิบัติ หรือมันปฏิบัติไม่เป็นมันก็ไม่รู้เรื่องนะ เป็นเรื่องปกติใช่ไหม มันก็เป็นเรื่องปกติอีกนั่นแหละ ปกติของคนปฏิบัติกับคนไม่ปฏิบัติ หรือจะ เป็นปกติของคนที่ปฏิบัติถูกกับปฏิบัติผิดมันก็เป็นปกติอยู่อย่างนั้นแหละเป็นธรรมชาติของมัน จะไปยึดมั่น ถือมั่นเอาอะไรกับมัน ธรรมะมันไม่ได้ไป มอบหมายไม่ได้ไปแจกให้ใครเหมือนแจกข้าวแจกของที่ไหน มันต้องปฏิบัติเองทั้งนั้นแหละ มันยืนเดินนั่งนอนพูดคิดอ่านทำอยู่มันก็ไม่รู้จัก นั่งกินข้าวกินน้ำอยู่มันก็ไม่รู้จัก อาบน้ำแปรงฟัน มันก็ไม่รู้จักซักเสื้อซักผ้ามันก็ไม่รู้จักขับรถขับเรือมันก็ไม่รู้จักเครื่องบินอะไรมันก็ไม่รู้จักทำ พูดง่ายๆไม่รู้จักอะไรเลยแหละ มันใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นปกติมันก็ใช้อยู่อย่างนั้นแหละแต่มันไม่ได้รู้สึกตัวอะไรหรอก มันไม่ได้รู้จัก ว่าอะไรเป็นอะไรหรอก เพราะมันขาดซึ่งสติ ไม่ต้องไปพูดถึงความเพียร มันจะเพียรมันจะขยันทำมาหากินอะไรยังไงขนาดไหนจนร่ำรวยเป็น มียศถาบรรดาศักดิ์มีเงินทองมากมายก็ตาม เพียรก็เรียกว่าเพียรแบบโลกโลกมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ขยันจริง ขยันแบบโลกโลกอ่ะขยันน่ะ ขยัน หาเงินหาทองหาอยู่หากินจนร่ำรวยเป็นผู้เยอะแยะมากมายทรัพย์สมบัติเยอะแยะ ต่อให้โลกทั้งใบเป็นของมันคนเดียว เนี่ยนะเรียกว่าขยันแบบโลกโลก แต่แต่ขยันแบบทางธรรมก็คือสติ นี่ มีความเพียรด้วยสตินี่นี่คือความเพียร ในทางธรรม ใช้ชีวิตอยู่เป็นปกติทำมาหากินอยู่ มีสติระลึกรู้อยู่ ยืนก็รู้จักตัวเอง นั่งก็รู้จักตัวเอง นอนก็รู้จักตัวเอง ยืนก็รู้จักตัวเองเห็นไหม เนี่ยที่พูดพูดอยู่เนี่ยก็รู้จักตัวเอง มีความรู้ รู้สึกตัวอยู่ ตาเนี่ยเห็นอยู่ ก็รู้สึกตัวอยู่หูได้ยินอยู่ก็รู้สึกตัวอยู่ นี่ให้รู้อยู่แค่นี้แหละ คิดอยู่ก็ให้รู้สึกตัวอยู่ ผัสสะเกิดขึ้นเย็นร้อนอ่อนแข็งก็รู้สึกตัวอยู่ จะสุขจะทุกข์ ก็รู้สึกตัวอยู่ ง่ายไหมยืนเดินนั่งนอนพูดคิดอ่านธรรมอยู่เนี่ย กับชีวิตประจำวันตัวนี้ มีความรู้สึกตัวอยู่อย่างนี้นั่นแหละท่านเรียกว่าเป็นผู้มีความเพียร ถ้าทำได้อย่างนี้อ่ะไม่นานหรอก เดี๋ยวก็รู้จักธรรมะเดี๋ยวก็เห็นธรรมะ เดี๋ยวก็เข้าใจธรรมะแล้วก็ปล่อยวางธรรมะนั่นแหละ มันจะรู้ของมันเองมันจะเป็นของมันเองมันจะวางของมันเอง ไม่ใช่เรารู้ ไม่ใช่เราเป็น ไม่ใช่เราวาง จิตมันจะวางของมันเองจิตมันจะรู้ของมันเองมันวางของมันเองมันเห็นของมันเอง พอทำอยู่อย่างเนี้ยให้ เพียงแต่ให้เรามีสติสัมปชัญญะอยู่กับการยืนเดินนั่งนอน พูดคิดอ่านธรรมอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ยมีกี่ชั่วโมงเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมง มันก็จะรู้ของมันเองว่าโอ้การปฏิบัติธรรมยี่สิบสี่ชั่วโมงปฏิบัติอย่างนี้ ถ้ามันเข้าล็อกของมันเมื่อไหร่ล่ะ มันเข้าสู่วงโคจรของมันเมื่อไหร่ทีนี้ล่ะมันถอยไม่ได้แล้ว มันจะเดินหน้าอย่างเดียว โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรล่ะเดี๋ยวมันจะเดินหน้าของมันเองมันจะเป็นของมันเองอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องพิจารณามันมันก็จะเป็นของมันเองอยู่นั่นแหละ เรียกว่าเป็นอัตโนมัติของมัน เรียกว่า วงล้อของธรรมจักร มันจะเดินมันจะหมุนของมันอยู่นั่นแหละจนกว่ามันจะพัง จนกว่าธาตุขันธ์มันจะ แตกจนกว่ามันจะย่อยสลายจนกว่ามันจะตายจากกันนั่นแหละ นั่นเห็นไหม ไม่มีใครไปหยุดมันมันจะเป็นของมันเองมันหมุนของมันเองแหละ นั่นน่ะมันจะเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่มีใครไปหยุดไม่มีใครไปห้ามมันน่ะ มันจะเดินมันจะหมุนของมันไปเรื่อยวงล้อวงธรรมจักรของพระพุทธเจ้า ไม่ต้องไปนึกไม่ต้องไปคิดเดี๋ยวมันเป็นของมันเองถ้ามันเข้าล็อกของมันแล้ว มันจะเป็นของมันเองอยู่อย่างนั้น นี่อะไรพุทโธธัมโมสังโฆยังไม่รู้จักลมเข้าลมออกยังไม่รู้จักเลย จะเอาแต่นิพพานจะเอาแต่พ้นทุกข์ เหตุยังไม่สร้างเลยจะเอาผลซะแล้ว ให้แค่รู้ก็แค่ให้รู้สึกมีสติมีสัมปชัญญะรู้สึกตัวอยู่แค่นี้มันยังไม่รู้สึกตัวเลย นะมันจะไปเอาอะไรอ่ะ นะ โอ้คนเนาะ <coughs> แค่นี้มันยังไม่เอามันยังไม่รู้เลยจะเอาอะไร